สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC ลาวอิง พี่น้อง อยากสิมาเว้าเรื่องเมื่อคืนนะครับ พี่น้องที่อุบลอีหลาไปเล่นนะครับพี่น้องไปวัดปากเซ่เลยครับ พี่น้องเนาะโอ้ยพี่น้อง จักสิเอาหยังมาเปรียบได้ครับพี่น้อง ว่าสู่หม่องสู่บอลว่าหลายแล้วครับพี่น้อง แต่เมื่อคืนนี่อยู่อุบลปากเซ่นะครับพี่น้อง ทั้งคนฝั่งซ้ายเอ่ยทั้งคนไทยเอ่ยที่มาเบิงล่อเบิงอีหล่าเมื่อคืนนี่จักสิเอาจังใดจักสิเอาหยังมาบรรยายได้ครับพี่น้องเนาะก็คือแบบทำนองว่าไอ้เป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับพี่น้อง คือจักสิเอาคำหยังมาบรรยาย แบบเปรียบเทียบแบบที่สุดของที่สุดของคำบรรยายเลยครับพี่น้อง มันเป็นแบบว่าแม้แต่จะสังกะสีแหละครับพี่น้อง สังกะสีขยายแล้วขยายจนสุดสุดที่จะเต็มที่แล้วครับพี่น้อง ก็ยังมีคนมาถ่าอีกครับพี่น้อง ข้างนอกอีกหลายครับพี่น้อง ข้างนอกอีกล่อเบิงอีหล่า คือเว่าง่ายๆทุกคนน่ะล่อเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง ทุกคนมาเพื่อว่าอย่างว่าอยากมาเบิงอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วก็วัดนี้เป็นวัดที่อีหล่าอยากไปอีกซ้ำครับพี่น้อง เพราะว่าอย่างเมื่อตอนเด็กหน่อยอีหล่าเคยมาวัดนี้ครับพี่น้องอีหล่าก็เลยอยากสิไปนะครับพี่น้อง นี่แหละครับภูมิใจหลายครับพี่น้อง FC ทุกคนก็ตั้งใจมาหามาเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แม้แต่คนฟังสายนะครับพี่น้องมาจนแบบว่ามันหลายเกินครับ มันหลายสุดยอดเลยครับพี่น้องมือจักสิเอาคำหยังมาบรรยายมาแบบจำนวนมากจำนวนมหาศาลเกินครับพี่น้อง คนล่อนี่แบบสุดเกิน คือขนาดว่าขนาดนี้แล้วว่าขนาดคนหลายนะครับพี่น้องนะอีหล่าเฮาก็บ่ท้อครับพี่น้องอีหล่าเฮาเนี่ยพอไปถึงปั๊บก็ยังไปลงไปอยู่ข้างหน้าเวทีเนี่ยที่ทั้งที่คนเขาหลายแล้วนะอีหล่าก็ยังแบบมีแบบอยากไปหา FC อยากสิไปถ่ายรูปกับ FC อยู่ข้างหน้านะครับพี่น้องเนาะอีหล่าก็ลงไปก็คนก็ล่อมาเข้าแถวเต็มจนแบบว่าถ่ายจนสุดที่ประทับใจกับ FC ครับพี่น้องที่ FC ทุกคนอยากถ่ายจนมันหลายเกินเนี่ยอีหล่าก็ต้องกลับมาขึ้นอยู่หน้าเวทีอะครับพี่น้องเพื่อสิให้ถ่ายหน้าเวทีใหม่อีกรอบหนึ่งครับพี่น้องเพราะว่าตรงนั้นมันคนมันหลายเกินแล้วมันเพราะมันหลายแห้งแล้วมันก็บ่ใครมีอันนั้นเท่าใดนะครับพี่น้องเนาะก็อีหล่าก็ต้องถอยขึ้นมาข้างบนนี่แหละครับพี่น้อง ความประทับใจของ FC ที่มาถามมาล่อนี่มันเกินคำบรรยายครับพี่น้องจักสิเอาหยังมาบรรยายให้ FC เบิ่งว่ามันคือมันคักแท้คือมันสุดแท้ครับพี่น้องเมื่อคืนนี่มันสุดเกินสุดเกินจักสิว่าจังใดครับพี่น้องแห่งเวลาอีหล่าออกเนี่ยแห่งคักครับพี่น้อง ผมก็ยังเจ็บคอคือเก่าอยู่พี่น้องเลยมัน จักก็มีหลายหม่องหลายบ่อนที่ว่าหลาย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 อะ แต่กลายว่ามาเจออยู่นี่แหละครับ อยู่ปากเซเนี่ยแหละครับ กลายเป็นว่ามันคักกว่าทุกหม่องอีกครับพี่น้อง คักเกิน คักเกินจนแบบจักสิว่าจั่งใดเลยครับพี่น้อง มันอีหล่าเฮาเนี่ยตอนนี้มันดังสุดสิดังแล้วครับพี่น้อง ดังจนแบบ FC เอ้ย พ่อแม่เอ้ย พี่น้องที่คอยถ่าเบิ่งเอ้ยเนี่ย คือที่ว่านี่ล่ะ ที่วัดเนี่ยครับพี่น้อง ทุกคนก็ตั้งใจอยากสิมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงกัน เบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งกัน จนมันแบบว่ามันแน่น แน่นจนสุดสิแน่นครับพี่น้อง ข้างหน้า ไอ้คนที่เข้าบ่ได้อีก อยู่ข้างนอกอีกก็หลายครับพี่น้อง ก็คือได้แต่ คงสิได้ยินแต่เสียงครับพี่น้อง เพราะว่ามันคนหลายจนมันเข้าบ่ได้ครับพี่น้อง หลายแฮง หลายแฮงจนแบบสุด จักสิว่าจั่งใดครับพี่น้อง มันเกินคำสิเว้าแล้วครับพี่น้องเนาะ ที่เฮาได้ไปเบิ่งมาหลายๆหม่องที่เกิดขึ้น แต่ว่าอยู่ที่ว่าอยู่หยังแน่ ร้อยเอ็ด อยู่ไอ้นั่น มันแน่นมาตลอดครับพี่น้อง มันแน่นมาตลอด ตลอด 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 จนมาถึงมื้อนี้ มื้อคืนนี่ กลายเป็นว่ามันสุดสิแน่นครับพี่น้อง มันสุดสิแน่น แน่นจนแบบบ่น่าเชื่อว่ามันพื้นที่กว้าง รับคนนี่ได้หลาย หลายครับพี่น้อง แต่มันก็ยังแน่น ถึงสิขยายสังกะสีจั่งใด มันก็ยังแน่นครับพี่น้อง มันก็บ่ได้ครับพี่น้อง จนสังกะสีสุด ก็มันได้แค่นั้นครับพี่น้อง คนก็ถ่าเบิ่งจนแบบว่าบ่น่าเชื่อว่ามันสิเกิดขึ้นมาได้เนาะพี่น้องเนาะ กับหมอลำ คือและอีกอันหนึ่งน่ะที่ไปเห็นไปได้ยินอีกคลิปหนึ่งก็บอกว่า ไอ้คนที่ไปขายของเนี่ย ขายวงอื่นมาเนี่ย ขายบ่ได้ครับพี่น้อง ขายยากว่าซั่น ขายก็ขายบ่มีคนมาซื้อ คนหยังมาเบิ่ง เพราะหยัง คนถ่าเบิ่งมาเบิ่งสาวน้อยครับพี่น้อง พอสาวน้อยมาแค่นั้นแหละ เขาบอกขายของได้ เพราะหยัง คนหลายครับพี่น้อง คนหลายปั๊บทุกคนก็อยากมากินนะ อยากมา พอย่างเหนื่อยหรือเบิ่งอีหล่าเหนื่อยแล้วก็ต้องมากินแม่นบ่พี่น้อง มา ต้องมากิน ของก็เลยขายได้ครับพี่น้อง แต่กับวงอื่นมากลายว่า คนบ่ใคร่มาเบิ่ง บางวงนี่เขาบอกว่าแทบสิบ่มีคนเลยแบบห่างๆสิเนาะพี่น้อง แต่กับสาวน้อยเนี่ยกลายเป็นว่ามันเกินสุด สุด สุดที่ประทับใจแฮงหลายครับพี่น้อง คือว่าตอนนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาเนี่ยไปไสก็ตาม มันดังแบบ มันคนแบบอยากเบิ่งอีหล่าด้วยความธรรมชาติของอีหล่า ความบ้านๆของอีหล่านะครับพี่น้อง เบิ่งอีหล่าอยู่บ้านที่ว่าอีหล่ามาอยู่บ้านสองคืนสามคืนนะครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ เฮาเห็นแล้วก็มันก็เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่แบบบ้านๆ ที่แบบว่า คืออีกอย่างหนึ่งเฮาภูมิใจครับ ภูมิใจกับอีหล่าที่แบบว่าบ่น่าเชื่อว่าตั้งแต่อีหล่าเริ่มต้นมาจนถึงป่านนี้อีหล่าได้บ้านใหญ่ คือภูมิใจกับอีหล่าที่อีหล่าได้มีบ้านใหญ่ได้นอนแบบขึ้นบ้านใหญ่จั่งซี้เนาะ อีหล่าก็คือคงสิคิดภูมิใจอยู่แล้วล่ะครับพี่น้อง แต่ก็อีหล่าก็เว้าบ่ได้เนาะ แต่ก็ฮู้ว่าภูมิใจ นี่แหละครับพี่น้อง ความฮักความแพงของ FC ที่คอยติดตามอีหล่า ที่คอยเบิ่งคอยแยงอีหล่า ที่คอยติดเบิ่งว่าอีหล่าสิไปไสแน่ ก็ทุกคนก็คอยอยากเบิ่งจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ แต่ทางใดก็ตามที่เว้าแล้วก็อยากเว้าอีกครับพี่น้องว่าบ่มีหม่องใดที่ว่าสิแน่นเท่าเมื่อคืนอีกครับพี่น้อง บ่มีหม่องใดที่สิแน่นเท่าเมื่อคืน แน่นจนแบบสุดสิหน้าประตูพี่น้อง ก่อนที่ออกจากประตูก่อนที่เข้ามานะครับพี่น้อง โอ้ย ออกันแบบแน่นอีหลีครับพี่น้อง จนแบบคนแบบอึดอัดคือสิหายใจแทบสิบ่ออกนะครับพี่น้อง แต่พอเข้ามาแล้วสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละ พอดึกๆมาแค่นั้นแหละครับพี่น้อง แน่นขยายสังกะสีจนแบบว่ามันสุด สุดแล้วครับพี่น้อง ขยายบ่ออกแล้ว นี่แหละคือหยังครับพี่น้อง คนความดังของอีหล่า คนอยากมาเบิ่งอีหล่า ก็อยากเบิ่ง อยากมาเบิ่งความฮัก น่าฮักของอีหล่า นี่แหละครับพี่น้อง ไปไสก็ตามครับพี่น้อง ก็คืนนี้ก็ถ้าเบิ่งอีกครับพี่น้องว่าสิเกิดจั่งใด คือมื้อสิ คือคืนนี้บ่ได้ซั่นนะพี่น้อง แต่ในคืนนี้ก็อยู่ไสผมก็จำบ่ได้ ลืมเบิ่งครับพี่น้อง ก็ไผบ่ฮู้ก็เม้นมาแน่ครับพี่น้อง จั่งใดก็ตาม อย่าลืมมาเบิ่งของผมนำครับพี่น้อง FC สาว แท็กซี่หลงทาง Channel อย่าลืมนะครับพี่น้อง แท็กซี่หลงทาง Channel คอยมาติดตามเบิ่งแยงกันแน่ แล้วก็มาคอยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้แน่เด้อครับพี่น้องเด้อ จั่งใดก็พอมาเป็นกำลังใจให้ผมนำครับผมพี่น้อง ผมก็สิได้มาเว้าเรื่องม่วนๆ เรื่องที่เกิดขึ้นกับอีหล่าแต่ละมื้อ ที่เห็นแต่ละมื้อนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง FC สาวน้อย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็ขอบคุณครับ